อาจารย์
ใครเดินเที่ยวงาน แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยจะเป็นลม
อัพยังไงคะ
มีจุดบริการวัดความดันปรึกษาสุขภาพ ฟรีไหมนี่ฟรีไหมฟรี โดยสองสาวสวย
อ่าค่ะ
ไอ้แม่หน้าตาดีไหม
หน้าตาดีมาก
โอ้โหสวยมากไม่น่าเชื่อ บริการฟรีผู้หญิงหน้าตาดีบริการฟรี
ใช่ค่ะ
มาเป็นพยาบาลส่วนตัวให้เลย
เอ๊ะ
โอ้ดูแลอย่างดีเลยดูแลทุกระดับประทับใจ
อ่า
มีที่ไหนต้องงานตรุษจีนนครสวรรค์เท่านั้น
ใช่ค่ะอาจารย์
เราไปงานตรุษจีนอื่นบางทีไม่เจอแบบนี้นะ
ถูกต้องค่ะ
แต่นี่เราเจอคิดดูดิแล้วที่เจอนางฟ้านางงาม
อ่า
โอ้ ดูดิโอ้ยิ้มสวยยิ้มสวย นี่ ยุงกัดหรือเปล่าตรงนี้ ยุงกัดเหรอ อ๋อไม่ใช่ไฝเขา เขาว่าผู้หญิงมีไฝที่ปาก
ทำไมคะ
เป็นคน
เป็นคนอะไรคะ
มีเสน่ห์
อ๋อ
<laughs> กำลังลุ้นกำลังลุ้น จะว่าหนูปากจัดหรือเปล่ากำลังลุ้นพระพระวัดความดันเลยนั่งวัดความดันอ่า
ฮะ คะ โอ้
อ่าวัดความดัน ดูดิว่าความดันขึ้นไหม
<laughs> ปกตินะคะ
เฮ้ย
ทำไมคะอาจารย์
ทำไมความดันปกติอ่ะ
เอ้าก็ไม่มีปัญหา
ปกติคุณเป็นคนความดันทุรังสูงมากนะ
เอ๊ะ มันมันคนละอย่างกันค่ะอาจารย์
ปกติคุณนี่ดันทุรังสูงมาก
เอ๊ะ
นั่นนั่น
อุ๊ยอุ๊ย
แจกยาดมอีก
ยาดม
แจกพัดด้วย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เฮ้ยเอามั่งดีกว่า
อ้าวเหรอโอเคค่ะ
เออ
อุ๊ยเขาแจกของฟรีด้วยนะคะ
วัดความดัน
อุ๊ยอาจารย์
วัดความดันวัดความดัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขยับเข้าไปหน่อย
ไม่กล้าเข้าใกล้ผู้หญิงแล้วใจสั่น
เอ้ยนะ
เขาบอกขยับเข้ามาหน่อยมันใจสั่นอ่ะ
อันน่ะ
ตื่นเต้นอยู่ข้างๆผู้หญิงสวยแล้วมันแบบเรียกความดันจะสูงตอนนี้แหละ
โอ้โหอ่ะนี่พิสูจน์ได้เลยค่ะพิสูจน์เลย
พยาบาลสวยความดันสูง
เอออาจารย์ อาจารย์
เขาบอกเวลาอยู่ไม่นิ่งความดันจะสูงด้วย
เอาเหรอคะเอาใช่เหรอคะ
เฮ้ยดูดิดูดิสองร้อยแล้วอะ โอ้อยู่ในเกณฑ์ปกติ
โอ้ย
โอ้ยเลขสวย
โอ้โห
อ่าเลขนี้เลยงวดนี้เลย
โอ้โห
ลาวดาวโจรหาหน่อยเฮ้ยพยาบาลขำเฮ้ย
ความดันสวยนะคะ
พยาบาลขำแสดงพยาบาลรู้ ลาวดาวโจรหาหน่อยอ่านี่ โรงพยาบาลพรินซ์ ปากน้ำโพ
ใช่แล้วค่ะ
ใครไปใช้บริการได้เพราะว่าเขามีจิตอาสาดีมาก
ใช่ค่ะ
ขนาดงานแบบนี้ยังมาตรวจวัดความดันให้ฟรีคิดดูดิหาที่ไหนได้ถูกไหม
ถูกค่ะอาจารย์
นี่มีผู้ติดตามช่อง TikTok AcharnCho สตูดิโอล้านกว่าคน วันนี้ล้านกว่าคนจะได้เห็นว่าโรงพยาบาลพรินซ์ปากน้ำโพนิสัยดีขนาดไหนอ่า
อ่าแน่นอนค่ะ
โอ้โหสุดยอด สุดยอดสุดยอดโอเคไปกลับบ้านพวกเรา
อ่ะ
เรามีคำคมตรงนี้ด้วยนะคะ
อ๋อมีคำคมด้วย นี่นี่ ดมเรียกสติ
ไอ้ยาของหนูของหนูก็มีค่ะ
ดมก่อนคิดก่อนพูด
อ่า
อ่ อันนี้อะไรอีก
นี่ค่ะ อ่ะอันนี้แรงมาก
ดมก่อน deadline
ใช่แล้ว
แปลว่าอะไรอ่ะ
ก่อนที่จะเดทอะค่ะ
ไม่ใช่ ก่อนหมดเวลา
อ๋อ
<laughs> เอา
ทำอะไรก็เป็นเลขมงคลหมดเลยนะ
เออเลขมงคลเลยอ่ะเก้าห้าเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ ยเลขสวยมาก
อย่าลืมซื้อนะเก้าห้ารู้ไหม ซื้อไหมซื้อไหมปกติซื้อไหม สาบาน
ฮะ
พัดโชว์เขาเลยโรงพยาบาล อ่า อ่า